ก็พามาดูการอาบน้ำในแบบฉบับของไก่แจ้ด่านเกวียนนะครับ ที่ เพื่อนๆสอบถามมาว่าอาบน้ำไก่แจ้ยังไงนะครับ อันนี้เป็นสไตล์ของเรานะ แล้วก็เอาไปประยุกต์ปรับใช้ดูว่าจะ ทำยังไงให้มันสะดวกขึ้นนะครับ ของผมเองก็จะมี สองสาม step นะครับ คือเรื่องของ ไรฆ่าไรนะครับ ฆ่าไรฉีดพ่นเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากเราฉีดพ่นฆ่าไรเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะแปรงขนเอาไรแดงๆที่ขนออกไปด้วยนะครับนี่เราจะผสมน้ำใส่ในนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาขนปีกแช่นะครับ สาเหตุที่ไม่ได้ทำไก่ให้ดูเพราะว่า ทางแพลตฟอร์มเขาค่อนข้าง sensitive นะครับ อ่อนไหวเรื่องไก่นะครับ เราจะไม่จับไก่ลงมาทำให้ดูนะครับ เราก็ต้องคลี่ปีกคลี่ปีกไก่แล้วก็เอาแปรงตัวนี้ไล้ทำความสะอาดขนแปรงขนไก่นะครับ ในกรณีที่เน้นๆหน่อยนะ แต่ถ้าอาบธรรมดาทั่วๆไปก็จะใช้เป็นแชมพูนะครับ เป็นแชมพูสำหรับหมาขาวนี่แหละครับ แล้วก็ผสมไม่ต้องมากนะครับ ผสมแค่แค่พอว่าเป็นฟองไม่ต้องถึงกับเข้มข้นเหมือนอาบน้ำหมานะครับ ตัวนี้ก็อ่อนไปนิดนึง เดี๋ยวต้องผสมเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ อันนี้คือตีฟองให้รู้ว่าเป็นน้ำยานะครับ วิธีการจับไก่ก็คือว่าอย่าให้หน้าลงไป ไม่ให้หัวลงไป ส่วนตัวเราก็จุ่มลงไปเลยนะครับ จุ่มตัวลงไปทั้งตัวเลย แล้วก็ล้างทำความสะอาดไล้ปีกไล้อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็ย้ายมาที่น้ำสะอาดนะครับ เตรียมน้ำสะอาดไว้สักสองที่นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่ไม่หมดก็เตรียมน้ำสะอาดไว้ นะครับ ใส่น้ำกระอาดสองสองกระมังอย่างนี้นะครับ ทำให้เร็วทำให้ไวนะครับ อย่าให้น้ำเข้าหน้าเข้าไก่นะครับ ซึ่งน็อกได้นะครับ เสร็จแล้วก็เตรียมผ้าขนหนู ผ้าขนหนูมาเช็ดตัวทำความสะอาดจะเป็นชามงชามัวเอาเลยนะครับ ตามสะดวกนะครับ อะไรก็ได้เช็ดให้แห้งให้เร็วที่สุด หรือไม่ก็เอาไป เสร็จแล้วก็เอาไปไดขนสักทีนึง ถ้าจะให้แจ๋วเลยนะครับ ไดขนสักทีนึง ใช้ไดเป่าผมขนไล้ขนแล้วก็ไปกาดแดดนะครับ อย่าตากแดดนานนะครับ ไก่อาจจะช็อกได้นะครับ ฉะนั้นก็คือให้สังเกตอาการไก่อย่าให้ หน้าดำ อย่าไปตากแดดนาน เช็ดตัวให้แห้งที่สุด ทำให้ไวที่สุด นั่นคือเคล็ดลับนะครับ แล้วก็อย่าให้น้ำเข้าหน้าไก่นะครับ ไก่ก็จะได้สบายตัวนะครับ หรือใครที่ต้องการไปประกวดไปอะไรก็ต้องอาบน้ำทุกอาทิตย์นะครับ อันนี้เราก็ทำให้ดูเป็นขั้นเป็นตอนแบบง่ายๆนะครับ ถ้าสงสัยยังไงโทรศัพท์สอบถามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ